หาก skill การหาเงินของคุณน่ะสุด noob แต่คุณมี skill เอ ไอ อ่ะสุดเทพ นั่นแปลว่าคุณน่ะกำลังมีปัญหาแล้ว เพราะว่าใครๆอ่ะก็ใช้ เอ ไอ หาเงินได้กัน ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกถึงปัญหาที่ว่าทำไมคุณใช้ เอ ไอ หาเงินไม่ได้ และเพราะอะไรมันถึงเป็นเช่นนั้น ถ้าอยากรู้ว่าจะแก้ยังไงต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้เกียจศาสตร์ค่ะ เรื่องดีๆทำไม่เป็น ดิฉันกิติสิงหาปัตย์ค่ะ
โจโรแกนครับ
อีลอน มัสก์ครับ
พี่กงคิดว่าพี่กงเก่ง เอ ไอ ป่ะ
ก็เก่งไม่ใช่เล่นนะครับ
ทำไมต้องมี dead air
กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นยังไงดี
อ๋อ
อืม
พี่กงคิดว่าเก่ง เอ ไอ ป่ะ
ก็ไม่เบาอะครับ
พี่กงว่าเดี๋ยวนี้คนน่ะชอบใช้ เอ ไอ showcase กันเยอะเนาะ
เยอะมาก เห็นทุกวัน
เออเขาก็คงโชว์น่าจะเหมือนการวาดรูปแหละใช่ไหม
วาดรูปเลยเหรอ เหมือนโชว์โชว์ผลงานเงี้ยเหรอ
ไม่คิดว่าเหมือนกันเหมือนกับเออเหมือนกับการวาดรูปโชว์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแปะว่าสวยดีแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ถนัดที่จะใช้ว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบเอาไปขายยังไงอันนี้คือเอยกตัวอย่างเป็น
เออ
showcase บางคนวาดรูปเก่งแต่ว่าขายไม่เก่ง
จริงๆ อันนี้อันนี้เห็นด้วยนะ คืออย่างที่ตะกี้เล่าให้ฟังแบบเห็นคนที่ชอบโชว์ เอ ไอ ทำแอปอะ
อืม
พอเราไปดูจริงๆนะแอปก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบไปทำเงินได้อะเหมือน
อืม
อ๋อ
ทำโชว์เล่นอะโชว์เล่นอะ
อืม
มันไม่มีมุกทำเงินใช่ไหม
เออเขาคงไม่รู้วิธีทำเงินอะ
อ่า
อืม
อืม
อ่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยมี skill เอ ไอ โคตรเทพแต่ว่า skill หาเงินโคตรแป๊ก
อืม
อืมเออวันนี้มาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า
เออ เออท่านจ่างคิดว่าไง
ก็ ก็ ก็ไม่แปลกครับสำหรับผมผมคิดว่าไม่แปลก อารมณ์เหมือนถ้าให้ยกตัวอย่างก็เช่นแบบเหมือนครูสอนวิทยาศาสตร์อ่ะเขาก็มีความรู้วิทยาศาสตร์ระดับหนึ่งไม่ได้เป็นแบบระดับไอน์สไตน์อะไรเงี้ยแต่ก็คือก็ยังสอนได้ก็ก็ใช้
อืม
เอ ไอ เป็นเออแต่ว่าก็ไม่ได้หาเงินได้อันเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องปกติคือบางทีเขาแค่อยากใช้
อืม
เอ ไอ เฉยๆไม่ได้จะเอาไปใช้หาเงินอันเนี้ยคือเข้าใจได้
ถ้างั้นวันเนี้ยที่เราจะชวนคุยกันอย่างเงี้ยมาชวนเขาไปอีก step ดีไหมเปิดทางว่าเฮ้ยคุณจริงๆคุณใช้มันหาเงินได้ด้วยนะ
สำหรับคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นประจำนะคะวันนี้ห้ามพลาด
skill เอ ไอ เราอะใช้คล่องแล้วเราเนี่ยเครื่องมือต่างๆนานา
อ่า
คล่องแล้ว
ครับ
ถ้าอยากหาเงินคิดว่าจะเริ่มมันยังไงดี
ผมว่าถ้าสมมุติว่าจะเอา เอ ไอ ไปหาเงินจริงๆเนี่ย
อืม
คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้งานที่เราทำ เอ ไอ อ่ะมันทำได้ไหมเช่นสมมุติว่าคุณเป็นพนักงานประจำอยู่แล้วกันแล้วก็เป็นทีมแบบโซเชียลของบริษัท
อืม
X บริษัทหนึ่งทีเนี้ยไอ้คอนเทนต์ที่เราโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยจริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยก็สามารถช่วยเราเขียนได้อ่าลองเขียนคอนเทนต์ที่อ่าทำให้ audience เนี่ยมี engagement กับโพสต์นี้หน่อยที่เกี่ยวกับเรื่องรถ Cybertruck อย่างเงี้ย เอ ไอ ก็เขียนให้เราได้แล้วในทางกลับกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอ้ยเราเป็นพนักงานประจำเราเอามาใช้อย่างนี้ได้ทีเนี้ยถ้าสมมุติเรามีสินค้าของเราเองอะเราก็ให้ เอ ไอ จัดการคอนเทนต์พวกนี้ได้เหมือนกันแทนที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเราต้องมานั่งคิดเองเฮ้ยต้องมานั่งคิดคอนเทนต์เองไหนจะภาพอีกอะไรอีก
อืม
อ่า
คือตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยทำให้ได้อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าแบบเราทำเองอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม อ่า
เจ็ดแป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบดีแล้ว
ก็น่าจะดีพอแล้วเนาะเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
อืม
แล้วเรามาเกลาอีกรอบนึงก็ยังโอเค
อา เราก็เอามาปรับปรุงหน่อย สมมุติรูปที่ Gen มามันแปลก ๆ เราก็ให้มันแก้ ให้ เอ ไอ อะแก้อีกจนกว่ามันจะดีครับผม
อืม อืม โอเคทีนี้ตะกี้ท่านจางอ่ะพูดถึงเรื่องการสร้างคอนเทนต์ใช่ไหม
ครับ
พี่ว่าหลายๆคนก็ก็คล่องละแล้วก็โอเคเห็นภาพมากขึ้นแล้วว่า
เออ
อืมอา
น่าจะแบบ
เบสิก
เออ
ครับ
basic เรียกว่า basic เลยใช่ไหมแบบเมื่อกี้
อา อา เบสิก เบสิก
อืมอืมอืม
เออแต่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเราคุยกันในแง่ที่ว่าเอ่อให้มันคิดคอนเทนต์ที่มัน engage
อา ๆ
พอมัน engage มันก็ถ้าใครขายของมันก็ทำเงินได้มากขึ้นนะ
อืม
อาครับ
ทีนี้ ทีนี้เคยได้ยินมาว่าแบบไอ้พวกเอ่อ เอ ไอ มันวิเคราะห์เก่งอ่ะเออเราเราแบบวิเคราะห์กับการทำเงินอย่างเงี้ยมันแบบพอจะเชื่อมโยงได้ไหมมัน
เออ
อามันก็
จะไปทำเงินยังไงได้
มันก็ทำได้สิครับ อย่างเช่น อา ตอนเนี้ยบิตคอยน์ราคา เก้าหมื่น เหรียญ
อืม
กว่า ๆ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ เอ ไอ อะมาวิเคราะห์กราฟราคาก็ได้ กราฟราคาบิตคอยน์ก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
มันก็จะพอบอกเราได้ว่า เฮ้ย ตอนนี้ราคาจากกราฟเนี่ย จากรูปกราฟที่เราส่งไปให้มันเนี่ย ตอนนี้ราคาเท่านี้ มันจะไปเท่านี้นะ เอ ไอ ก็จะบอกว่ามันมีโอกาสจะไปเท่านี้นะ หรือว่ามีโอกาสจะตกลงไปเท่านี้นะ
อืม
แล้วเราเข้า
อืม
อืม
ซื้อตรงเนี้ยดีไหม เออมีความเสี่ยงอะไรบ้าง
อืม
อย่างเงี้ย เอ ไอ ก็ช่วยวิเคราะห์ให้เราได้ครับ หรือ หรืออาจถ้าไม่ใช่คริปโตก็ได้ คริปโตบางคนอาจจะแบบไกลตัวไปนิดนึงถ้าเป็นหุ้นเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะ
อ่ะ
ถ้าในผู้ฟังช่องเราเนี่ยน่าจะมีหุ้นบ้างอ่ะ อาจจะเซ็ตห้าสิบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาสมมุติว่าเราอ่ะซื้อหุ้นเองเนี่ย ถ้าเอาแบบหุ้นที่มันดีอ่ะ เราก็ต้องไปวิเคราะห์งบการเงิน ไปวิเคราะห์แบบกิจการบริษัทเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ คือเราก็ต้องไปอ่าน ถ้าเป็นสมัยนี้เหรอ เราสามารถเข้าไปที่หน้าเซ็ตใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปแคปไอ้รูปงบการเงินย้อนหลังห้าปีอ่ะ แล้วก็ส่งมาให้
อืม
เอ ไอ ครับ แล้วก็บอกมันว่าวิเคราะห์งบการเงินให้นี้ให้หน่อยว่าบริษัทเนี้ยน่าลงทุนไหม เออ แล้วก็มูลค่าบริษัทควรเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ก็เรียกว่ายิ่งไปหาข้อมูลบริษัทนั้นเยอะแล้วมาใส่อัพใส่ เอ ไอ มันก็ยิ่งละเอียดมากขึ้น
อ่า ใช่ครับ
อ่า
ก็จะสามารถกรองให้เราได้ดีขึ้น
เฮ้ยจริงๆมันพ่วงกับไอ้เมื่อกี้ได้เลยนะว่าถ้าสมมติเราทำเพจคอนเทนต์เกี่ยวกับสมมติธุรกิจเนี้ย
อา
แล้วเราก็เอาใช้วิธีเนี้ยมาทำคอนเทนต์ได้อัพขึ้นเพจอัพขึ้น YouTube อะไรเงี้ยก็เป็น
อืม
อืม
ข้อมูลใหม่
อันนี้ขอเติมอีกนิดนึง ไอ้คือไอ้อย่างเงี้ยมันมีเว็บไซต์บางเว็บอะ ถ้าสมมุติเป็นคนแบบว่าเล่นหุ้นนิดนึงเนี่ย หรือแบบติดตามหุ้นเนี่ย
ๆอืม
เราจะชอบ search กันแบบว่าชื่อหุ้นแล้วก็ตามด้วยว่าวิเคราะห์ชื่อหุ้นราคา
อืม
ผมเห็นเว็บไซต์อยู่ สี่ห้า เว็บอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสคริปต์หรือเป็นอะไรอะ แม่งทำอย่างนี้แหละครับ คือมีหุ้นทุกตัวเลย แล้วก็เป็นแบบ indicator เอา เอ ไอ วิเคราะห์อยู่ในหน้าเว็บไซต์อะ แล้วก็ติด AdSense หารายได้ครับ
พอเห็นภาพเลยเออแบบนี้ก็เอาไปทำเงินได้เนาะกลายเป็นเว็บเนี่ยดัก
อ่า อ่า
ChatGPT นี่วิเคราะห์ขี้เกียจศาสตร์ได้ไหมคะว่าจะดังกี่โมง
เออ เออ ไอ้ โห ผมว่ายากอะ น่าจะ error อะ ถ้ามันวิเคราะห์ขี้เกียจศาสตร์ แต่ว่า แต่ว่า
โอ้ยยังดีเนี่ยบอกว่าเออไอ้ยากนี่คือ
อ่ะ
error <laughs> นึกว่านึกว่าจะดังยาก
เอ อแต่ว่า ChatGPT รู้จักขี้เกียจศาสตร์นะครับ ถ้าไปถามมันว่ารู้จักช่องขี้เกียจศาสตร์ไหมอะ
เอ้า
มันรู้นะครับว่าช่องของเราเนี่ย
อ่า
เอ่อ อยู่ใน YouTube เป็นช่องสำหรับคนหาเงินออนไลน์ที่แบบเอา เอ ไอ มาช่วย เอาเครื่องมือมาช่วย เอ่อเป็นพวกทำงานคนเดียว
นะ
เออ แล้วก็
ไม่มีเพื่อนคบ
มีก็ยังมีเพื่อนคบ อย่างคอนเทนต์วันนี้ครับ อย่างคอนเทนต์วันนี้มันเกิดมาจากที่ผมอะคิดไม่ออกแล้วว่าจะทำพอดแคสต์อะไร มาลงช่องจะทำคอนเทนต์อะไรดี ผมก็ไปถาม ChatGPT แหละครับว่าไอช่องขี้เกียจศาสตร์เนี่ยมันขาดคอนเทนต์เรื่องอะไรไป คิดให้หน่อย ก็เลยได้มาเป็นหัวข้อที่เราคุยกันวันนี้ครับ
มันก็เลยบอกว่าสาระ
อ่าสาระครับ
อ๋อมันใช้คำว่าสาระเลยใช่ไหมครับช่วย
สา
<laughs>
ทำอะไรที่เป็นสาระ
ระสองคำเลยสาระ
เออเป็นสาระ
ทีนี้ตะกี้พอเห็นภาพแล้วว่าเออเรามีไอเดียไปไปแบบเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็พูดกันในเชิงของคอนเทนต์เนาะ
อ่า
ทีนี้มันก็เป็นเชิงของการทำงานแบบเหมือนว่ามันต้องทำมืออยู่อะไรเงี้ยทีนี้ไอ้คำว่า เอ ไอ อ่ะมันมักจะมากับคู่กับ automation
อ่า
ถ้ามันจะเทพๆมันต้อง automate ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออมีแบบอะไรแนะนำไหมว่าแบบใช้ เอ ไอ นะแล้วมัน automate ได้ทำงานอัตโนมัติได้แล้วก็แบบ
อ่า
ทำตังค์ให้เราได้ด้วย
เออ มันทำไง
บริษัทผมเลยครับ
คือ
Tesla ระบบเอ่อ
ครับ
self driving automation อ่า เอ ไอ ก็กล้องจาก
อ่า
เอ ไอ ก็จับรูปรถที่วิ่งบนถนน แล้วก็มาทำเป็น automation ขับรถอัตโนมัติ
อ่าแล้วก็ขาย
อ่า แล้วก็ขายซอฟต์แวร์ ขายรถไม่พอยังขายซอฟต์แวร์อีก
อ่า
อืม
เออรวยตายเลยครับ
ครับ
ขอโทษครับ
ขายขายซอฟต์แวร์เป็น subscribe ด้วยหรือเปล่าคะ
เออ ไม่สับตะไคร้ครับ แต่ไม่สายขายแพงครับ
อ๋อ
เออ
ทีเดียวจบ
ทีเดียวจบแต่แพง
กินกินอิ่มอิ่ม
อ่า ครับ ก็ใครขับเทสลาก็ฟังไว้เฉยๆนะครับ เมื่อกี้คือตัวอย่างครับที่เห็นแบบภาพนี่นั่นแหละ คือเอา เอ ไอ มาทำเป็น automation แล้วมันก็ขับรถให้เราเอง แต่ว่าอันนั้นอาจจะดูไกลตัวไป สมมุติว่าถ้ากลับมาเป็นใกล้ตัวก็คือเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องโพสต์คอนเทนต์ลงบนโซเชียลมีเดีย
อืม
โดยปกติแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาแบบ basic
แย่
ก็คือไปพิมพ์ถาม ChatGPT ได้คอนเทนต์ได้ข้อมูลมาไปสร้างรูปใน Midjourney แล้วก็เอามาก๊อปวางลงใน Facebook
อืม
อืม
อ่าอัปโหลดรูปขึ้นไปแล้วก็โพสต์เสร็จหนึ่งโพสต์วันรุ่งขึ้นก็ทำอย่างนี้ใหม่
อืม อืม
อืม
เออถ้าต้องโพสต์สามสิบวันก็ต้องทำอย่างเงี้ยไปสามสิบวัน แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติจากระดับ basic up level ขึ้นมานิดนึง ยังไม่ pro เป็นแค่ intermediate
อ่าขั้นปานกลางปานกลาง
อ่า อ่าปานกลางปานกลาง
เออ
เราสามารถทำให้มันเป็นอัตโนมัติได้ครับ โดยการที่อาจจะมีการใช้ coding ช่วยนิดหน่อย สมมุติว่าเราต้องโพสต์คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียสามสิบวันเนี่ย เราก็ทำ planner ไว้เลยว่า สามสิบ วันเราจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง แล้วพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยที่เราต้องโพสต์เนี่ย เอ ไอ ก็จะไปจัดการสร้างคอนเทนต์ไปจัดการสร้างรูป แล้วก็โพสต์ขึ้นไปให้เราเลย โดยที่เราอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยในวันนั้น
อ่า
เพราะเราเตรียมข้อมูลไว้ทั้งสามสิบวันหมดแล้ว
มันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอครับ
เออ แล้วมันจริง
แนะนำได้ไหมครับ
เอ้า อย่าลืมนะครับ อี พี make dot com
ด้านนู้นด้านนู้น
อ๋อ อยากได้ด้านนี้ อี พี make dot com นะครับ
นะครับ
อ่า
อ่า เราก็จะเห็นว่ามันทำอย่างนั้นได้ครับ เป็นในส่วนของการใช้ automation มาช่วย คือเราใช้ เอ ไอ แล้วอ่ะ มันก็ทำให้เราอ่ะสบายมากขึ้น จะบอกว่าขี้เกียจมากขึ้นก็ไม่ได้
อืม
เอาเป็นสบายมากขึ้น แต่เราสามารถสบายได้มากกว่านั้นนี่ครับ
ครับ
ก็คือการใช้ automation นี่แหละ
Facebook อ่ะ มันก็มี Meta Suite ให้สำหรับ schedule content เอ่อ basic plan ของมันอยู่แล้ว
อ่า
คือคือตัวนั้นก็คือโพสต์อัตโนมัติได้
อืม
มัน
ตั้งล่วงหน้าได้
มันก็แต่ว่ามันก็ต้องก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางเองอะนะ มันก็อย่ามันก็
อืม
ผมว่าของท่านจ่างดีกว่าครับ
อ่ะ อ่าใช่ไหม
สมมติไปใช้ Make ใช่ไหมมันมันอัตโนมัติด้วยเรื่องก๊อปคอนเทนต์ไปใส่อะแล้วก็เวลามันโพสต์มันโพสต์ได้หลายแพลตฟอร์มด้วยไง
อาใช่
อ่
ท
มันไม่
า
ีเดียว
ต้องแบบอยู่เฉพาะ Meta
อา
อ่าอ่าอ่าอ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นพี่ถามนิดนึงแล้วไอ้สมมติถ้ามาใน
อืม
part การวิเคราะห์ล่ะ
อา
มันสามารถที่จะทำเป็น automate ได้ไหม
สบายเลยครับ
สบายเลยครับ
สบายเลย เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันมีไอ้เว็บไซต์อะ ที่มันไปดึงข้อมูลหุ้นมา แล้วก็มา
อ่
อ่าอ่า
ทำทำเว็บเพจเลยอะ
า
พี่คิดว่ามันจะนั่งทำมือทีละตัวเหรอ?
ไม่เพราะว่ามัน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 
<chuckles>
spoil ตั้งแต่ตอนว่าดึงข้อมูลละ
เออ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย สมมุติว่าอย่างเซ็ตเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันมี เอ พี ไอ หรือเปล่า แต่ว่า assume ว่ามันมี แต่อาจจะเสียตังค์เพราะเห็นแวบ ๆ แล้ว
อืม
อืม
เราก็แค่ไปดึง เอ พี ไอ ข้อมูลมาจากเว็บเซ็ตที่เขาเตรียมข้อมูลไว้ให้เราอะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราดึง เอ พี ไอ มา เราก็แค่ให้ เอ ไอ วิเคราะห์รายตัว อ่า แทนที่เราอ่ะจะต้องมานั่งแคปงบการเงิน แล้วก็มาแปะใน ChatGPT เองอ่ะ
อืม
ให้มันอ่ะวิเคราะห์รายตัวเลย แล้วก็ให้สรุปออกมาเลยว่าตัวไหนน่าซื้อไม่น่าซื้อ เป็น Excel แล้วซื้อที่ราคาเท่าไหร่
อืม
อ่า
อ่า หรือแบบถ้าเป็นคริปโตเงี้ย โอ้ สบายเลย ก็เข้าไปที่ Trading View เอา เอ พี ไอ มา
อืม
แล้วก็ทำเหมือนเดิม หรือเข้าไป Binance เอา เอ พี ไอ มาทำเหมือนเดิม อ่า ครับว่า เฮ้ย คริปโตตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่า อ่า ราคาเท่าไหร่ เออ น่าซื้อที่ราคาเท่าไหร่ หรือตัวนี้มันไม่น่าซื้อแล้วอะไรเงี้ย อันนี้อันนี้แบบใครเป็นสายแบบลงทุนที่เป็นเชิง
อ่า
Data หน่อยเนี่ย ผมว่าสบาย
อ่า
อืม ไม่ยากเลยครับ
แสดงว่าเนี่ยเราสามารถแบบสแกนหุ้นหรือว่าสแกนคริปโตได้แบบได้แบบทุกตัวโดยใช้เวลาน้อยมาก
ครับ ก็ใช้เวลาเขียนโค้ดช่วงแรกครับ แต่ว่าโค้ดก็ให้ เอ ไอ เขียนให้ก็ได้ครับ เออ
คุณทำคุณทำงานอะไรเองบ้างครับตอนนี้
ประมาณนั้น อ๋อ พิมพ์ครับ เราก็ต้องพิมพ์แล้ว
พิมพ์สั่ง เอ ไอ
อ๋อ
ครับเราต้องพิมพ์ครับ แล้วเราต้องคิด
อ่า
อ่า
เออ พิมพ์กับคิด
อ่า
เออ หน้าที่ของมนุษย์ครับ
ตะกี้พอคุยกันเรื่อง automation แล้วใช่ไหมตอนนี้แบบนึกถึงแบบสมัยก่อนเลยว่าที่เขาคุยเรื่องแบบ
ครับ
passive income กันอะ
ครับ
มันก็ดูเป็นไปได้มากขึ้นเลยนะตอนเนี้ย
อา ก็
เออ
จริง ๆ แล้วมันก็ง่ายกว่าเมื่อก่อนนะครับ อย่างเช่นแบบไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไร ขอกลับไปเว็บ หุ้น ตะกี้แหละครับ
เออ
ถ้าสมมุติว่าเรามีระบบวิเคราะห์ที่มันดีจริง เออ เราแบบ Data ของเราอะมันแม่น แทนที่เราอะจะมาเปิดฟรีแล้วหารายได้จากโฆษณา AdSense หรือแบนเนอร์นิดหน่อยๆ เราก็ทำเป็นบริการเลยครับ อ่า ใครอยากดู Data แบบเชิงลึก เสียรายเดือนมา จ่ายค่า Subscribe มา
อื
อ
ม
เดือนละ สิบยี่สิบดอลว่าไป
ืม
แต่ยิ่งถ้าเป็นหุ้นที่มันแม่นมากอ่ะ ผมว่าเดือนละร้อยหรือห้าร้อยดอลผมว่าก็มีคนจ่าย
ได้
อืมอืม
อืม
ถ้ามันเป็นเรื่อง financial มีคนจ่าย
อืม
ครับ เนี่ยแหละ ทีเนี้ยไอ้เจ้าของเว็บมันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าระบบมันก็ทำงานของมันไป
อืม
ถึงเดือนใหม่มันก็พูข้อมูลมาใหม่ วิเคราะห์ใหม่ แค่นั้น โดยที่มันอาจจะกดคลิกเดียวก็ได้ เดือนใหม่กดปุ๊บ วิเคราะห์ข้อมูลเดือนใหม่จบ ได้แล้ว ห้าร้อย ดอลกี่คนก็ว่าไปสิครับ
เออว่ะ
นั่นแหละ
อืมเอ้ย
เผลอๆแม่งไม่กดด้วยซ้ำเนาะ
เออ มัน real time ก็ดึงมาทุกวันน่ะ
เอ อ เออ
เออ ระบบก็ทำงานของมันไป
อ๋อแล้วก็สั่งให้ไป notificate ที่มือถือ
อาว่าตัวนี้น่าซื้อแล้วเด้ง
เออ
ตึ้ง
ส่งซิกส่งซิก
พี่รู้จักโปรแกรมเมอร์อยู่คนหนึ่งงานเขางานเขาเบามากไม่ค่อยทำมาหากินเท่าไหร่
อาส่งซิก อา ครับ
เราแบบไปตะล่อมเขาดีไหม
อ๋อ
เขาใส่ชุดแจ็คเก็ตสีดำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ ผมก็ว่างั้นแหละ เขาเป็นคนขยัน
เออ
เขาบอกเขาเป็นคนขยัน
เออ
อืม เรามันเป็นคนขี้เกียจ
เออจริงไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามามาวางแผนกัน
ฉะนั้นเราต้องให้คนขยันทำงาน อืม ให้คนขยันทำงาน
โอเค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 บายพี่ก้วงอ่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
อีระบบ subscription นี่ก็ดีนะ
อา
มันเหมือนแบบเหมือนได้ได้พนักงานเงินเดือนเหมือนตัวเองเป็น
อา
Netflix ย่อมย่อม
อา
ที่มีคนมาจ่าย
ครับ
แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะอยากได้อะไรแบบประมาณอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นคลาสสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีคอมเมนต์แบบอยากสนใจเกี่ยวกับเรื่องทำ automation อะไรนะคะลองมาคอมเมนต์ข้างล่างดูค่ะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมี preview ให้ดูโดยคุณ
อ่า โดยพี่ก๊วงครับ
โค้ดมัดนะครับ
โดย
<chuckles>
ยู Service เนี่ยค่ะ
ครับ ก็สนใจก็พิมพ์ว่าโคชก๊วง แปดแปดแปด ก็ได้ครับ
ทำงานสาธารณชนอยู่ค่ะตอนนี้
ครับผม
ครับแล้วก็โค้ดมัดหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
อ่ะเรื่องสุดท้ายละเมื่อกี้ได้ยินคำว่า passive income เบาๆที่ไม่ค่อยจะดังมากๆแต่ก็ฉันก็ยังสนใจอยู่ดี
ครับ อืม
แล้วอยากรู้ว่าไอ้ถ้าจะทำแบบเนี้ยถ้าจะอยากจะมีเว็บไอ้แบบประมาณอย่างเงี้ยมันจะต้องมีขั้นตอนเทคนิคหรืออะไรที่แบบจะต้องแบบ
อืม
concern ต้องระวังไหม
เออต้องเตรียมอะไรไหมถ้าอยากอยากมีอย่างเงี้ยอืม
เออ
นี่อยากมีทั้งคู่เลยแบบเนี้ย
อ้าว ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ยัง
อ๋อ ยังเหรอ
ครับ
โอเค สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเราอะมีไอเดียแล้วว่า เฮ้ย เราจะเอา เอ ไอ มาทำ Automation แบบนี้ แล้วก็จะขายหรือว่าจะคิดค่าบริการรายเดือนหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ย แล้วเราอยากทำอ่ะ แต่เราทำไม่เป็นเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยนะครับ ผมว่าก็คือต้องดูโครงสร้างของไอ้ตัวชิ้นงานเราก่อนว่า เอ ไอ อ่ะ มันเข้าไปช่วยในจุดไหนได้บ้าง
อืม
หรือว่าจุดไหนอ่ะจะต้องใช้การ coding ช่วย
อ่า
อืม
คือเราต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งก่อนว่าตรงเนี้ยเอา เอ ไอ จัดการไปเลย ส่วนเนี้ยเฮ้ยเราจะต้องหา
อืม
automation หรือว่าเขียนโค้ดหรืออะไรมาช่วยทำงานตรงส่วนนี้ คือถ้าเรามองแล้วเราเข้าใจว่าไอ้อย่างเงี้ยคือ เอ ไอ ไอ้อย่างเงี้ยคือโค้ด ผมว่าเราอ่ะก็จะสามารถสร้าง อ่า อย่าง อ่า อย่างเว็บไซต์หุ้นอันนั้น หรืออาจจะเป็นโปรแกรมอื่นๆ หรือเป็นแบบทำเหมือน Make ที่เป็น Social Media Planner แต่ว่าเป็นโปรแกรมแยกออกมา เราไม่ต้องเข้าไปใช้ Make อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่าก็สามารถทำได้ครับ คือแต่ว่าเราต้องเข้าใจโครงสร้างของสิ่งที่เราจะทำก่อนว่าอันเนี้ย เป็น เอ ไอ อันเนี้ยเป็นการ coding อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
อ่า
แต่ถ้าไม่เข้าใจว่าอันไหน coding ได้หรือไม่ได้ คอมเมนต์ข้างล่างค่ะ ต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชพัชจะตอบให้
ครับ เดี๋ยวฝากโค้ชโค้ชกวงไป
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ช่องเรายังไม่
ทีนึง
mass นะคะ เราเราแบบจะเราตอบคำถามขยันตอบคำถามมากค่ะ ถ้าตอนเนี้ยถ้าเกิดช่องเรา mass เมื่อไหร่เราจะตอบไม่ไหวนะคะรีบคอมเมนต์กันเลยค่ะ
ไม่เชื่อ ขนาดยังไม่ mass เรายังไม่ค่อยตอบคำถามเลยจริง
<laughs> รีบคอมเมนต์กันเลยค่ะ นาทีทองค่ะ
คอมเมนต์ถามโค้ชกวงได้ครับ
อืม
ถามโค้ชกวงสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรเป็น เอ ไอ อะไรเป็นโค้ด
อะไรเอ ไอ ช่วยได้อันไหนเป็นโค้ชช่วยได้
อ่า แล้วก็จริงๆแล้วไอ้การทำอย่างนี้เนี่ย มันยังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าเราเราเราเข้าใจแล้ว แล้วเราก็ไปลองทำมาแล้ว แล้วแม่งก็ใช้งานได้ เฮ้ย ลอง test ดู สาม สี่ ที สิบ ทีก็ใช้งานได้ สิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือ ไอ้มันใช้งานได้อะ มันได้คุณภาพตามที่เราต้องการหรือเปล่า
อ่า
อืม
อืม คือไม่ใช่ว่าเราทำโปรแกรมหรือว่าทำ service อะไรสักอย่างเสร็จแล้วอะ แล้วมันใช้งานได้ แล้วเราก็ขายเลย เออ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ลอง test เลยอะ แล้วพอขายไปปุ๊บ มันห่วย
อืม
หรือว่าออกมาแบบไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการอะ เราก็จะโดน complain ได้ โดนลูกค้าคืนเงินได้หรืออะไรได้ แล้วเราจะขายทัวร์ถัดไปอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ซื้อครับ
อืม
ฉะนั้นน่ะเราต้องตรวจสอบคุณภาพของโปรแกรมเราก่อน อย่างเช่นผม ผม ผมได้ลองสร้างตัวตรวจสอบคุณภาพรูปมา ไอ้เวอร์ชันแรกอะใช้ได้ดี ใช้ได้ดี ก็ตรวจสอบได้ระดับหนึ่ง พอไปอัปเดตเวอร์ชันแม่ง <laughs> ก็เลยต้อง rollback กลับมาเวอร์ชันแรกเนี่ยครับ มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าเราต้อง
อ่า
เราต้องลอง test เยอะๆก่อน เผื่อเราอยากจะไปเพิ่ม feature อะไร แล้วพอเพิ่มไปปุ๊บแม่งพัง ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ ทำเสร็จแล้วตรวจสอบคุณภาพก่อน
ผมว่าเรื่องนี้จะจะไม่จะไม่เป็นปัญหาเลย ถ้าสมมติว่าเราเราเริ่มจากเอ่อการสร้างมาใช้เองก่อน
อ่า อ่า ใช่ครับ
นะเพราะเราจะเห็นเนาะว่ามันใช้งานได้จริงไม่จริง
อืม อืม
เออแต่ว่าถ้าแบบอยู่ๆแบบไปเจออะไรน่าทำแล้วไปหยิบมาทำแล้วขายอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ใช้จริงอ่ะก็จะเจอปัญหานี้แหละ
อืม ใช่ครับ
อืม
นั่นน่ะ อันนี้คือเรื่องสำคัญ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ย อันนี้ก็คือเราพูดถึงในเรื่องของการสร้างการตรวจสอบคุณภาพไปแล้ว แต่จริงๆมันยังมีสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนใช้ เอ ไอ ก็คือเรื่องของความปลอดภัย ยิ่งคุณเป็นแบบพนักงานบริษัทอะ แล้วเอาข้อมูลบริษัทอะมาให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์อะ แล้วทีเนี้ยข้อมูลบางอย่างมันเป็น confidential หรือว่ามันเป็นความลับอะ แต่ว่าคุณโยนขึ้น ChatGPT อะ คุณจะเชื่อใจ ChatGPT ได้แค่ไหนครับ ว่ามันไม่เอาไอ้ข้อมูลที่เราโยนขึ้นไปอะไปเทรนข้อมูลให้ตัวเอง นั่นแหละครับ คืออะไรก็ตามที่เราโยนให้ เอ ไอ อะ เราต้องยอมรับแล้วว่าไอ้ข้อมูลอันนั้นอะ มันอาจหลุดได้ ถ้าสมมุติมันเป็น เอ ไอ แบบ แบบเปิด แต่ว่าไอ้ pain point เนี่ย เราสามารถก็แก้ได้เหมือนกัน ก็คือไปโหลดโมเดลที่มันเป็นแบบปิด แล้วมาใช้ในเครื่องเราเอง เพื่อจะมาวิเคราะห์ข้อมูลที่มันเป็นแบบมี มีต้องการความปลอดภัยมีความเอ่อ
Insight อืม
ต้องการความปลอดภัยเป็นข้อมูล
อืม
รับลูกค้าอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องทำแบบนั้นครับคือตรงเนี้ยต้องค่อนข้าง
อืม
concern นิดนึงว่าเออต้องคิดให้ดีก่อนที่จะส่งอะไรขึ้นไปถาม
อันนี้จริงๆมันเป็นเคสที่เกิดขึ้นกับบริษัทใหญ่ด้วยนะครับ อย่าง Samsung อ่ะก็เกิดเคสนี้เลยเนาะ
อา ครับ
พนักงาน Samsung เอาข้อมูลลับเนี่ยครับไปให้ ChatGPT ช่วยคิด
อา
สุดท้าย Samsung Samsung คือแบนการใช้ ChatGPT ไปเลย
อืมอืม
อืม
ห้ามใครใช้เลย เพราะข้อมูลมันหลุดครับ
อืม อา เนี่ยครับเนี่ยมันก็มีตัวอย่างหลาย
อืม
ๆ หลาย ๆ ครั้งนะครับมันมัน
อืม
คือเราอะ มัน มันบอกไม่เอาไป train ก็จริงอะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นได้
เออ ใช่ ผมไม่เชื่อแม่ง train เชื่อดิเอาเราไป
เออ <chuckles> เออ
train
ครับ นั่นแหละครับ
อืม อ่ะคุยกันมาพักหนึ่งแล้วเนาะก็มันเริ่มเข้าสมองเยอะ
อืม
ตอนนี้เริ่มล้าๆแล้ว
ครับ
เอ่อรบกวนแบบสรุปหน่อยได้ไหมครับ สั้นๆ
อา ก็คือสมมุติว่าคุณใช้ เอ ไอ เป็นแล้วเนี่ย แล้วหาเงินไม่เป็นน่ะ ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ คือใช้ เอ ไอ เป็นก่อน แล้วเอาไปช่วยใน ในชีวิตประจำวันได้อะ เดี๋ยวไอเดียการหาเงินอะก็จะมา แต่ว่าไม่ใช่ว่า เฮ้ย เห็นเขาลอง เอ ไอ ตัวนั้นไปลอง พอลองเล่นเป็น อ้าว ไม่รู้เอาไปใช้อะไร อันเนี้ยมันไม่ค่อย work ครับ คือต้องรู้ก่อนว่าเราทำอะไร เอา แล้วเราไปเล่น เอ ไอ มาแล้วมันช่วยอะไรงานเราได้ พอ flow ตรงนี้มันได้อะ เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาไปเป็นแบบ เฮ้ย เอา automation มาช่วยดีไหม อะไร อะไรดีไหม เออ เพื่อจะทำให้งานของเราหรือแบบสินค้าของเราที่เราต้องการขายเงี้ย ขายได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยคือเป็นการใช้ เอ ไอ ช่วยหาเงินจริงๆครับ
ติดตามขี้เกียจศาสตร์ได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง
แล้วพบกันครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ